สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของหลวงปู่ขาวอนาลโย พระสายกรรมฐานแห่งวัดถ้ำกลองเพลกันครับ
สวัสดีค่ะ
คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย โอ้โห มีทั้งบันทึก และก็คำบอกเล่าจากศิษย์ใกล้ชิดเลยนะฮะ ซึ่งแต่ละเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ประสบการณ์ที่แบบเหนือธรรมชาติมาก
ใช่ค่ะ คือเราจะมาดูกันว่าเรื่องราวพวกนี้มันสะท้อนความเชื่อ ความศรัทธาของผู้คนได้ยังไงบ้าง ประเด็นสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเกิดขึ้นจริงไหม แต่คือมันมีความหมายกับผู้คนยังไงมากกว่าค่ะ
ๆ ครับผม น่าสนใจมาก มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่าครับ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก เรื่องของคุณหมอจินมี่คงเจริญ เป็นศัลยแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลในศรีราชา
อ๋อ เรื่องนี้เคยได้ยินมาบ้างค่ะ
คือคืนนั้นท่านเข้าเวรแล้วก็เข้าไปพักในห้องพักแพทย์กำลังแบบเคลิ้มๆดูทีวีอยู่เพลินๆ
ค่ะ
ปรากฏว่ามีมือยักษ์สีดำทะลุกระจกเข้ามาเลยครับทำท่าจะเข้ามาทำร้ายท่าน
โห แล้ววินาทีนั้นเป็นยังไงคะ
ในใจคุณหมอตอนนั้นนะครับ นึกถึงได้อย่างเดียวเลยคือหลวงปู่ขาว แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือในใจ
แล้วสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นตรงนี้ล่ะค่ะ คือเหรียญหลวงปู่ขาวเลื่อนสร้างถังน้ำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่คุณหมอพกไว้ในกระเป๋าเสื้อนะคะ
ครับ
ตามบันทึกคำบอกเล่าของคุณหมอเองเลยนะคะ ท่านบอกว่าเหรียญน่ะ กระโดดออกมาจากกระเป๋าเอง
เดี๋ยวสิครับ กระโดดออกมาเองเลยเหรอครับ เหมือนมีชีวิตเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ท่านยืนยันว่าเห็นกับตาเลยว่ามันกระโดดออกมาแล้วก็วิ่งไปมาระหว่างมือซ้ายขวาของคุณหมอ
เหมือนเป็นเกราะป้องกันอย่างนั้นเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วมือลึกลับนั่นก็ผงะ แล้วก็ถอยกลับไป
โอ้โห
พอคุณหมอตั้งสติได้ เหรียญก็กลับเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเหมือนเดิม
แล้วมารู้ทีหลังว่าห้องนั้น
อ่าใช่ค่ะ พยาบาลมาบอกทีหลังว่าห้องนั้นมีประวัติค่อนข้างเฮี้ยน มีคนเคยเจอเรื่องแปลกๆมาก่อน
ครับ จากเรื่องการคุ้มครองแบบกายภาพชัดๆ เลยนะ มาสู่เรื่องที่มันละเอียดอ่อนกว่านั้นบ้าง
อืม
คือเรื่องการปรากฏกายด้วยจิต ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นในวาระสำคัญระดับประเทศด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่ามาจากไหน
เป็นกลิ่นแปลก
ใช่ค่ะ สักพักหนึ่งสมเด็จพระนางเจ้าก็รับสั่งกับผู้ที่บันทึกเรื่องนี้ไว้ว่าหลวงปู่ขาวก็มาด้วย
โอ้โห แค่ได้กลิ่นก็ทรงทราบเลยเหรอครับ แสดงว่ากลิ่นนี้ต้องมีเอกลักษณ์มากๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือพอมีคนไปทูลถามว่าทรงทราบได้อย่างไร พระองค์ก็รับสั่งว่าได้กลิ่นชันหมากของท่าน ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นทุกคนก็นึกออกทันทีเลยค่ะว่ากลิ่นหอมที่ได้กลิ่นกันน่ะ คือกลิ่นชันหมากของหลวงปู่ขาว
อ๋อ ซึ่งมันมีส่วนผสมพิเศษ
ใช่ค่ะ จะมีใบเนียมกับพิมเสนผสมอยู่เป็นกลิ่นเฉพาะตัวที่ลูกศิษย์จะรู้กันดีเลย
เหมือนเป็นลายเซ็นของท่านเลยนะฮะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วภายหลังพอมีคนไปกราบเรียนถามหลวงปู่ท่านก็ยอมรับนะคะ ท่านตอบสั้นๆว่า ไปไปด้วยจิตแล้วก็ชี้ไปที่หน้าอกของท่าน
โอ้โห ชัดเจนมากเลยครับ แล้วดูเหมือนว่าแม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว เรื่องราวทำนองนี้ก็ยังไม่จบนะครับ
ใช่ค่ะ ยังมีอีกเรื่องในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่เองเลย
ครับผม
คือมีศิษย์ท่านหนึ่งได้ไปถ่ายภาพจิตกาธานตอนกลางคืน ซึ่งตอนถ่ายเนี่ยตาเปล่าก็เห็นแค่เปลวไฟกับควันธรรมดาธรรมดา
ครับ ก็เหมือนงานเผาทั่วไป
ค่ะ แต่พอนำฟิล์มไปล้างอัดภาพออกมา ปรากฏว่าในภาพมีลำแสง มีรังสีแปลกๆ
เป็นสีสันสวยงามเลย
สวยงามมากค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็นเลยในตอนนั้น
แต่ความน่าอัศจรรย์มันยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ยังมีอีก
เรื่องจำนวนภาพที่เปลี่ยนไป
ใช่เลยค่ะ จุดนี้ที่ทำให้ลูกศิษย์ยิ่งเชื่อมั่นมากขึ้นไปอีก คือเดิมทีเนี่ยภาพชุดนั้นน่ะนับได้ หก ภาพ
ครับ
แต่พอเวลาผ่านไปภาพกลับเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ด ภาพเฉยเลย
ฮะ เพิ่มมาได้ยังไง
ไม่มีใครทราบสาเหตุเลยค่ะ ซึ่งบรรดาลูกศิษย์ก็เชื่อกันว่า เป็นภาพรังสีของเหล่าเทพเทวดาที่มาร่วมถวายสักการะสรีระสังขารของหลวงปู่
อ๋อ เป็นการตีความทางความเชื่อศรัทธาไปเลย
ใช่ค่ะ เป็นการผสมผสานที่น่าสนใจมากระหว่างหลักฐานทางวัตถุอย่างรูปถ่าย กับการตีความทางศรัทธา
โอ้โห ทั้ง สาม เรื่องนี้นะครับ ตั้งแต่การปกป้องคุ้มภัย การปรากฏกายด้วยจิต จนถึงปาฏิหาริย์หลังละสังขารไปแล้ว ล้วนเป็นสิ่งที่ตอกย้ำศรัทธาที่ผู้คนมีต่อหลวงปู่ขาวได้อย่างลึกซึ้งจริง
อืม ค่ะ และมันก็ทิ้งคำถามให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับ
ว่าในยุคที่ทุกอย่างพยายามจะพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์เนี่ย เรื่องราวแบบนี้มันยังมีที่ทางอยู่ตรงไหน และมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความต้องการที่พึ่งทางใจของมนุษย์
เป็นคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้จริง ๆ ครับ จบคลิปอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ